อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนคนเดิมนั่นเองนะครับผมในวันนี้นะฮะยังอยู่กับการ buff nerf อีกเช่นเคยนะฮะยังลองไม่หมดเลยนะครับผมแต่ว่ามีปืนหนึ่งที่ผมสนใจนะก็คือเจ้าตัวปืน AGR .ห้าห้าหก นั่นเองนะครับผมมี magazine สามสิบ ของเขาเนี่ยเพิ่มตัว damage นะครับผมส่วนแขนบนขึ้นมานะครับแต่ก็นั่นแหละเราต้องทดลองฮะว่ามันจะโหดจริงๆหรือเปล่า
One hour later.
มาครับผมด่านสมิธกับภารกิจ Hardpoint นะฮะหรือโหมด Hardpoint เหมือนเดิมนะฮะก็เห็นด่านที่แปลกตานะปกติเจอแต่นิวเคลียร์อะไรพวกนี้นะ <laughs> Nuketown Nuketown มาปกติเจอแต่ Nuketown วันนี้สมิธมาดิ skin สวยแต่แอบมองยากอันนี้คือผมยังไม่ได้ลองปืนอะไรเลยนะฮะนี่คือจับมาปุ๊บแต่งปุ๊บลง rank เลยหมับเข้าให้ มาเอ้ยหายไปไหน โอเค <laughs> มาอีกว่ามาผมได้ยินได้ยินนะครับอือโอเคระยะใกล้ผมพอให้อภัยอยู่นะครับผมยังโอเคอยู่นะระยะใกล้ๆนะฮะโอเคหมับเข้า เดี๋ยวผมค่อยไปรีวิวหลังๆคลิปแล้วกันนะครับเนาะตอนนี้ก็คือให้ท่านผู้ชมชมแล้วก็วิเคราะห์ไปกันเองก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะบอกความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะฮะหลังประมาณท้ายๆคลิป <laughs> บับเข้าให้ยังไงโถ่เข้าหัวโอเคสวัสดีจ้าแม่ติ๋มแม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางนี่ไงโหได้มุกด้วยยังไงฮะโอ้โหมันวิ่งเร็วมากเลยโอเคครับตอนนี้ข้างหน้ามีคนหนีรถ <laughs> หนีรถช็อตมาไอ้ผมยิงอ่ะเฮ้ยนอนทำไมอ่ะสงสัยสงสัยง่วงสงสัยง่วงโอเคข้างหลังเอ้ยโอ้โห หูเร็วมากครับโอเคเราเราอุ้ยไม่ไหวครับข้างในไกลเกินไกลเกินยังไงจ๊ะวิ่งไปไหนนะจ๊ะโอ้เขาวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยเขาใช้เข็มนะครับมันเลยวิ่งเร็วเราอาจจะยิงยากสักนิดหนึ่งนะครับผมระยะที่เขาใช้เข็มเนาะซึ่งก็ช่างมันนะฮะมาเดโอเคเพื่อนเราเพื่อนผมบุกแล้วไงแล้วผมผมวิ่งอ้าวแล้วยังไงล่ะโอ้ยโอเคเพื่อนมาเราหนีฮะ <laughs> เออเขาจุดคนอื่นยืนจุดแต่ผมยืนหนีนี่ล่ะเรียบร้อย scope มองยากอย่างแรกเลยที่ไม่จำเป็นต้องอ่ารีวิวอะไรเลยนะฮะนั่นก็คือ scope ของไอ้ skin ส้นตีนเนี้ยเหมือนจะมองง่ายนะครับแต่โคตรยากเลยแม่งรกหน้าจอไปหมดเลยนะฮะทั้งแสงทั้งรูปร่างของมันนะครับมองยากชิบเป๋งเลยนะฮะโอเคเรียบร้อยไปหนึ่งโอ้โหเรียบร้อยพกไปจ้ะไปกันต่อจ้ะมา scope แม่งมองยากจี๊ดเลยผมพูดเลยหลังเข้าครับผมได้ยินครับผมนี่แหละเรียบร้อย โอเค ว่าไงครับผม F D R O F ทำงานฮะดูเป็นไงเข้าจุดแล้วก็ออก <laughs> เข้าจุดแล้วก็ออกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมับเข้าอีกทีนึงหมับเข้าอีกทีนึงโอเคหมายว่า ไม่มีใครเข้าจุดฮะ โอ้โหแต่ละคนฮะ มาดิมา คือเพื่อนไม่มีใครเข้าจุดจริงๆนะ มีผมยืนอยู่คนเดียวนะฮะ อย่างนี้จะว่าผมไม่ได้นะนี่ล่ะนี่ล่ะมันต้องดูท้ายคลิปแล้วฮะว่าใครยิงเยอะกว่ากันนะฮะไม่เข้าจุดกันแบบนี้เออ <laughs> ถ้าไม่เข้าจุดอ่ะมันต้องวัดกันที่เขาเรียกว่าอะไรนะวัดกันที่อ่าการคิวแล้วเออ มาโอ้โหศูนย์ไม่พอนะฮะจังหวะสอง โอเค มาดิครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงผมได้ยินโอ้ยโอ้โห อีกอย่างหนึ่งนะครับปืนนี้นะครับจังหวะสองแย่มากนะครับจังหวะสองคืออะไรจังหวะแรกเนี่ยคือผมยิงคนอื่นใช่ไหมแต่พอจังหวะสองคือมีคนมาซ้อนหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งกระสุนมันน้อยนะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างเนี่ยผมค่อยอธิบายเอาเป็นว่าคือมันยิงแบบว่าโดนหลายๆคนลุมอ่ะยากนะครับยากมากๆเลย นะครับต้องแบบว่าวัดกันหนึ่งหนึ่งอย่างเงี้ยถึงจะพอโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าโดนลุมหลายคนเนี่ย ปืนนี้ผมว่ายังห่วยแตกนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ <laughs> โอเค เฮ้ยมาทำไมครับนี่ล่ะ กระสุนตรงครับผมผมรู้สึกได้เลยว่ากระสุนเนี่ยค่อนข้างตรง นะฮะกระสุนนี่ตรงเลย โอ้เรียบร้อยเห็นไหมกระสุนตรงครับปืนก็นิ่งด้วย คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือปืนนิ่งนะครับ มาดีหลังเข้าครับเนี่ยจังหวะสองอย่างเงี้ยยากครับเล่นยากมาก หมับเข้าให้โอเค ไปจ้ะ อ่าฮะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับที่เห็นผมเปลี่ยนกระสุนเนี่ยคือผมใส่ perk อ่าใส่ใส่ perk ที่ทำให้เปลี่ยนกระสุนเร็วนะครับนี่ใส่แล้วนะ ยังเปลี่ยนช้ามากๆเลยครับข้อเสียของปืนเนี้ยผมมองว่าเนี่ยเปลี่ยนกระสุนช้าฮะ โอเครถเรียบร้อยเพื่อนสุดยอด ผมเปิด ulti เลยนะปกติผมไม่ค่อยเปิดนะแต่เล่นปืนนี้ผมขอเปิดหน่อยเถอะ <laughs> นี่ล่ะปกติฉันไม่ค่อยเปิดนะ ulti อ่ะมาดิ โอเคมีคนวิ่งขวาครับ จะเอ๋ โอ้โหยืนยืนทำอะไรครับ ยืนเป็นไข่สองฟองเลย โอเคข้างในครับหมับเข้าให้เปิด ulti เจอ ulti ปะล่ะไอ้น้อง โอ้ทางไกลสู้ไม่ได้ครับปืนนี้นี่แหละโหเอฟเฟกต์ปืน <laughs> นี่ล่ะ คือระยะใกล้มันดีครับปืนเนี้ย ระยะไกลก็ดีนะถ้ายิงโดนนะครับเพราะว่ามันมันมันค่อนข้างเบานะแต่ผมผมถึงต้องเน้นไงว่ามันอาจจะต้องยิงโดนแล้วแม่นนิดนึงเพราะว่าถ้าอย่างปืน เอ อาร์ อื่นๆหรือว่าปืนที่มันแรงๆนะครับเนาะก็ อาจจะแบบไม่ต้องโดนทุกเม็ดก็ได้ขอให้มันโดนสัก สี่ห้า เม็ดก็ตายแล้วนะครับถ้ายิงเป็นสิบนัดแล้วโดนสัก สี่ห้า นัดก็โอเคอะแต่ปืนเนี้ยมันต้องโดนแทบทุกนัดนะครับถึงอาจจะต้องแม่นนิดนึงเนาะในระยะไกลๆนะครับซึ่งผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> เอ้ยเพื่อนเราตายโอ้ยิงไม่ทะลุด้วยเวรเอ้ย หมั่นไส้จริงๆมาดิ อืมมาดิ เนี่ยจังหวะสองเงี้ยครับยิงยากเห็นไหมเพราะว่ากระสุนหมดเปลี่ยนกระสุนช้าเป็นเต่าเลยครับ เอส เอ็ม จี หอกอะไรก็ไม่รู้ อืมเห็นปะนะครับมันเสียเวลาตรงกระสุนนี่แหละครับเปลี่ยนกระสุนช้ากระสุนน้อยนะครับ อืมอ๋อไม่ตายด้วย โอเค เห็นปะ <laughs> ผมยังไม่รู้สึกถึงถึงความโหดของมันนะจากที่บัฟมานะครับซึ่งผมอาจจะไม่ค่อยได้ยิงส่วนแขนส่วนบนด้วยแหละส่วนมากเขาก็ยิงกันหน้าอกนะครับเนาะไม่ค่อยยิงกันแบบว่าส่วนแขนเท่าไหร่ เรียบร้อยฮะตาแรกชนะไปครับผมโอ้โหกว่าจะชนะได้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูสกอร์นะครับผมเห็นผมเล่นอย่างนี้นะห้าสิบเอ็ดคิวนะครับผมแม่
One hour later.
มาครับผมมาต่อกันที่ด่านที่สองด่านนี้นี่คือแบบไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะฮะ <laughs> ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลยนะครับผมโอ้ปกติจะเจอแต่พวก Apocalypse กับอ่านิวเคลียร์ไม่ใช่นิวเคลียร์ Nuketown โอเค ผมอาจจะไม่ค่อยชำนาญแบบว่ามุมสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะด่านนี้ รู้แต่จุดแต่ว่าไม่ไม่ค่อยรู้มุมสักเท่าไหร่ฮะ โอเคโดนแฟดฮะ โดนแฟดไปไหนครับผมสวิตช์เบด จะเอ๋ ไม่เกือบแล้วไอ้หนุ่มโอ้โห โดนลัดซะก่อน จ้าเอ๋เอาเพื่อน โอเคผมเข้าจุดก่อนฮะเข้าจุดเด็กดีฮะสองตาแล้วแต่ตาแรกไม่เท่าไหร่นะฮะตานี้ผมจะพยายามเข้าจุดให้ได้มากที่สุดไม่ฆ่ากูเฉยเลย โอเคซ้ายมือครับแต่ว่าไม่รู้อยู่ตรงไหนนี่แหละผมเห็นนะฮะตั้งแต่แรกแล้วแหละ เอ้ยโอ้ยเข้าหัว โอเค ชะ อะชะโอ้โห ชะนี่แหละชะเข้าที่หัว ยังไงฮะ โอเค ผมจะ บอกข้อเสียของปืนนี้ข้อดีข้อเสียแล้วกันนะครับตอนนี้เลยแล้วกันเพราะว่าอ่าจากที่เล่นมาที่ดูมาเนี่ยผมพูดได้เลยว่าหลายๆคนก็อาจจะจับใจความของปืนนี้ได้หนึ่งครับข้อดีของมันนะคือนิ่งครับแล้วก็มีความที่กระสุนเนี่ยค่อนข้างตรงความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเนี่ยตรงครับผมแล้วก็เมื่อไม่เล็งยิงก็ไม่ไม่ไม่น่าเกลียดนะจากที่ผม off scope ยิงนะครับไม่น่าเกลียดเลยส่วนข้อเสียครับโคตรเยอะฮะกระสุนน้อยลั่นช้าเปลี่ยนกระสุนช้านะครับซึ่งเป็นอะไรที่หนักมากๆครับผมเปลี่ยนกระสุนช้าเนี่ยคือหนักสุดๆเลยแล้วก็กระสุนน้อยเนี่ยก็บวกกันนะฮะบวกกันลั่นช้าอีกโอ้โหแล้วก็ damage เบาด้วยครับ damage เข้าหัวเนี่ยยี่สิบห้าเองนะซึ่งเราต้องยิงหัวถึงสี่เม็ดคุณมันต้องยิงหัวถึงสี่เม็ดครับซึ่งมันลั่นช้ามันจะทำให้ศัตรูเนี่ยตายยากมากๆเลยนะฮะ ก็นั่นแหละปืนนี้นะสำหรับผมนะครับต้อง buff ให้โหดกว่านี้อีกอีกอีกมากเลยนะฮะถึงจะเล่นได้โอเคนะสำหรับผมตอนนี้ก็คือแบบว่ายัง ยังไม่เข้ามือนะฮะยังไม่เข้ามือเท่าไหร่นะฮะด้วยด้วยความที่ผมเป็นคนที่เล่นพวกปืนเปลี่ยนกระสุนไวๆลั่นไวๆกระสุนเยอะๆอะไรพวกนั้นซะด้วยนะครับผมเลยไม่ค่อยถนัดกับปืนที่ออกแนวแบบว่าแบบเนี้ยนะฮะแต่ก็นั่นแหละมันก็อยู่ที่ตัวเกมเขาจะ buff จะ nerf นะฮะซึ่ง ฝากด้วยนะฮะ buff ขึ้นมาอีกเถอะครับ <laughs> โอเคเอาว่าเราบ่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ลองไปชั่งน้ำหนักดูแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากจะลองเล่นตามผมแต่คลิปนี้นะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามสักเท่าไหร่ถ้าเอาสนุกเอามันได้แต่ก็นั่นแหละอย่าอย่าอย่าหาทำเหมือนผมเลยอืมเรียบร้อยกูแตก ข้างบนฮะเรียบร้อยอืม ผมลืมบอกไปว่าคลิปนี้นะครับไอ้ตาที่สองนี้ผมเปลี่ยนจากเปลี่ยนกระสุนเร็วนะครับมาใส่เป็นกล้อง red dot แทนเพราะว่า มันมันมองยากซะเหลือเกินนะครับ skin นี้นะฮะไม่รู้มึงจะแพงทำไม <laughs> ถ้าแพงแล้วมึงจะมองยากขนาดนี้นะเออ โอเค เป็น skin ที่ห่วยแตกพอสมควรเลยครับเอฟฟงเอฟเฟกต์ปืนเอฟเฟกต์ค่า เอฟเฟกต์ทุกอย่างฮะห่วยแตกนะฮะไม่ค่อยสวยด้วยสำหรับผมนะปืนเนี้ย คือเป็นปืนที่ไม่ค่อยคุ้มต่อการซื้อผมพูดตรงๆ <laughs> กูก็พูดตรงเกิน โอเคเดี๋ยว จี เอ็ม ไม่รักนะฮะปืนดีฮะ <laughs> โอเค เหมือนปืนโดนแกล้งอ่ะเออทั้ง status ก็กากนะครับหลายๆอย่างมันกากหมดเลย skin ยังกากเลยอ่ะ skin แพงด้วยนะ เออ โอเคฮะ ข้างขวาครับ ข้างขวาครับ เอ้ยโอ้โหเรียบร้อย ซัดเข้าที่หัว โอเคเปลี่ยนกระสุนดูดินี่ผมไม่ได้ใส่ perk เปลี่ยนกระสุนไวมาคือเปลี่ยนช้ามาก นี่ขนาดกระสุนไม่ได้หมดถึงปืนแดงนะ มันยังมันยังเปลี่ยนช้าเลยถ้ายิ่งกระสุนถึงปืนแดงผมพูดเลยว่า อ่านรกฮะเวลาเจอศัตรูเนี่ย นี่นะเนี่ยปืนแดงอย่างเงี้ยฮะดูกว่าไม่จะเปลี่ยนเสร็จกูแตกเออ โอเคมันสู้ Switchblade ไม่ได้ฮะตอนนี้ณปัจจุบัน Switchblade คือแบบโนหนึ่งโนตึง โอเคข้างบนฮะมีตัวเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ผมเห็นนะเพื่อน จัด เอ้าเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ โอ้โห โอเค หมับเข้าให้ที่หัว เหมือนเดิมฮะ F D R O F ยึดจุดครับผมเด็กดีเด็กดี เด็กดีมาป่ะไม่เลย ชวบมีคนชนายฮะไม่ยิงไม่โดน มาอีกป่ะ โอเคไม่มาฮะ เด็กดีเด็กดีฮะตอนนี้ผมจะพยายามยึดผมบอกแล้วนะครับ แล้วเรามาดูกัน ว่าจะทำได้หรือไม่นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ด่านด้วยแหละผมเลยจะเน้นยึดสักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมดักไม่เก่งนะครับด่านที่ผมไม่รู้จุดเนี่ยนะฮะก็จะทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุด <laughs> ยึดจุดโอเคเอ้าเด้งเฉย โอ้โหเกมดี ไปฮะเปิดทุกอย่างที่เปิดได้ดูฮะ ดูที่ minimap ซ้ายล่างครับผม เพื่อนไม่เข้าจุดนะฮะไม่ช่วยกันดักในจุดนะฮะ ไปยืนดักกันทำไมไม่รู้ข้างหลังตรงนู้นนะฮะเพราะศัตรูไม่ได้เกิด คิดหน่อยสิคิดดิโอ้โหเพื่อน <laughs> ขำๆไปขำๆไปน้องนี่ฮะพี่รับหน้าอยู่คนเดียวไอ้น้องไปทำอะไรกันอยู่ข้างหลังสามคนนี่ตายไปซะ เพื่อนเราดีจริงๆนะฮะ โอเคครับผมกระสุนหมดเหลือหกนัดสุดท้ายด้วยกระสุนน้อยน้อย เหลือใจจริงๆ โอเคครับผมจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะแพ้ไปเพราะว่าเพื่อน ไม่ยึดจุดนะครับแล้วก็ดักผิดจุดด้วยนะคือตาเนี้ยเพื่อนเราใช้สมองค่อนข้างน้อยนะ <laughs> โอเคก็จบไปกันแล้วนะครับผมกับเจ้าตัว AGR ห้าห้าหก นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปให้กับผมด้วยนะฮะเอาที่เล่นไหวเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ